สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันเสาร์ที่ 20 มกราคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกาลาลีกาสเปนอาลาเบสชนะกาดิด1-0 ครับ ลีกบุนเดสลีกาไม05 พบกับอูนิโอนเบอร์ลิน เลื่อนการแข่งขัน ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษซันเดอร์แลนด์แพ้ให้กับฮัลซิตี้ 0-1 ลีกซุปเปอร์ลีกาโปรตุเกสเบนฟิก้าชนะบาวิต้า 2-0 สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่ สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับอาร์เซนอลพบกับคริสตัลพาเลซ คู่ที่ 2 ครับเบรนฟอร์ดพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศึกต่อมาเป็นของลีกาลาลีกาสเปน คู่แรกครับราโยบาเยกาโนพบกับลาดพันมาศ คู่ที่ 2 บียาเรอันพบกับมายกา คู่ที่ 3 บาเลนเซียพบกับแอตเลติกบิลเบา ศึกต่อมาเป็นของลีกกันโชเซเรียอา คู่แรกโรม่าพบกับเวโรนา คู่ที่ 2 อูดิเนเซ่พบกับเอซีมิลาน ศึกต่อมาเป็นของลีกบุนเดสลีกา คู่แรกครับโบคุมพบกับสตุตการ์ด คู่ที่ 2 ครับโคโลนพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ